สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ทุเรียน1ปี4เดือนหรือ5เดือนกว่าๆประมาณนั้นนะ พูดเลยจำไม่ได้สักทีนึง นะครับรอบก่อนที่ผมเคยถ่ายไปวันที่เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะผม ตอนนั้น ยอดยังไม่แตกดีนะผม ตอนนั้นยังแต่วันนี้ดูครับแป๊บเดียวครับ นี่ เต็มเลยครับผม นี่ เต็มเลย แต่ตอนนี้ ช่วงนี้ยังไม่ได้ฉีดยาหนอนนะผม เพราะว่าฝนตก เมื่อวานก็ฝนตกหนักนะผม นะครับ ดูครับต้นยางใหญ่ต้นยางสวยเลย นี่ วันนั้นใครอยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะผม2อาทิตย์ที่แล้วยังเป็นตาเล็กๆอยู่เลย ยังเป็นตาเล็กๆตาข้าวเลยนะผม แต่วันนี้ดูครับ ผ่านไป2อาทิตย์นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่น บางต้นนี่ยอดห้อยแล้วนะ เห็นไหมครับ บางต้นนี่ยอดห้อยนะ นี่ดูต้นนี้ครับผม1ปี4เดือนนะผม1ปี4เดือนนะครับผม ความห่างระหว่างแถวนี่ ประมาณเดี๋ยวประมาณ4เมตรนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ6เมตรนะผม ความห่างระหว่างอกนะครับผม ความห่างระหว่างแถวก็คือ ประมาณ4นะผมนะครับเดี๋ยวมาดูทุเรียนดีกว่า นี่นะครับ ดูบางต้นนี่ยอดหักเลย แตกอย่างดีนะผม แตกโอ้โห ก็ เนี่ยดูยังกับทุเรียน2ปีครับผม แต่ตอนนั้นแกซื้อต้นตะกร้ามาปลูกต้นยังเล็กอยู่นะผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเล็กเท่าไหร่ อยู่ฝั่งนั้น เนี่ยอยู่ฝั่งนั้น แต่คือดูต้นนี้ครับใหญ่โอ้โหสวยมากนะผม นะครับ ถ้าเราจัดการบริหาร ดินและปุ๋ย ได้ดีนะผม อากาศนี้เราจัดการไม่ได้หรอก แต่พูดถึงว่าจัดการบริหารปุ๋ยดินนะครับผมดี บริหารดีนะผม ทุเรียนเราก็จะสวยนะผม อย่างแปลงนี้คือแรกๆแกจะใช้รถไถพรวนดินก่อนนะผม เดิมทีเป็นสวนยางนะครับผมนะครับ นี่ดูต้นนี้ เดิมทีเป็นสวนยางนะ เป็นสวนยางพารานะผม แล้วก็แกก็ได้โค่นออกได้ปลูกทุเรียนนะผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อ นี่แกปลูกระหว่างอก ของสวนยางนะ นี่ตอยางนะ เนี่ยแกปลูกระหว่างอก ไม่ได้ปลูกในช่องตอยางเดิมนะครับผม ตอยางก็ไม่ได้ขุดนะ คือนี่ แกปลูกระหว่าง กลางอกของ ยางพาราแต่ก่อนนะครับผมเนี่ยดูยางสวยเลยผม วันก่อนถ่ายไปแป๊บเดียว ผ่านไป2อาทิตย์ดูแตกยอดงามแล้ว ใบสวยด้วยนี่ครับ แต่ยาว่าจะฉีดยาหนอนก็ยังไม่ได้ฉีดเลยครับผมสูงมากนี่ประมาณเกือบ3เมตรแล้วมั้ง ครับ นะครับ แกก็ เอารถไถมาพรวนดินนะครับ แกคือมีรถอีแต๊กนะครับรถอีแตนนะครับผมตอนนั้นแกก็ใช้รถอีแตนแปลงแรกของแกใช้รถอีแตนพรวนดินนะครับผมพรวนดินเพื่อพลิกหน้าดินมาตากไว้ เพื่อให้มัน พวก จุลินทรีย์ที่ไม่ดีจุลินทรีย์ไม่ดีนะครับในดินก็ พลิกออกมาตากให้มันตายนะผมแล้วก็แกก็ได้ปลูก ทุเรียนลงไปนะผมเพราะว่าแกพลิกหน้าดินทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งนะผม แล้วก็ ผ่านไป1อาทิตย์แล้วก็แกมาปลูกนะครับพอปลูกก็นี่แหละครับ ปลูกต้นเล็กๆเองตอนนั้นปลูกต้นเล็กๆเอง นะครับ คือให้ปุ๋ยอย่างสมบูรณ์ ให้ฮอร์โมนอย่างสมบูรณ์นะครับผมก็จะออกมาสวยนะครับผมไม่ใช่ให้ใส่เยอะเกินไปนะครับใส่เยอะเกินไปก็เขาก็กินได้เท่าที่เขากินแหละครับเพราะว่าต้นเล็กนะครับผมใส่ไป1กิโลมันก็กินได้ไม่ถึง1กิโลหรอกครับ บางแปลงว่าเอ้ยผมใส่เยอะไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ครับไม่เป็นไรมันเปลืองครับเปลือง เป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับผม เราก็ต้อง ให้ตามอายุของมันนะผม ดูนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยดูต้นนั้นนี่1ปี4เดือนเองนะผม โอ้โห ดูวันนั้นยังนิดเดียวเลย นี่ แตกยอดวันนั้นยังไม่เท่านี้หรอกมั้งที่ผมถ่ายเมื่อ2อาทิตย์ก่อน ยังไม่เท่าไหร่แต่วันนี้ดูครับอันนี้นี่ยังไม่เท่าไหร่นี่ดูต้นนี้ คือสูงเสมอกันครับเสมอกันหมดเลยนะสูงประมาณ นี่ก็2 เมตรครึ่งบางต้นก็3 เมตรแล้วบางต้นก็ 2 เมตรบางต้นก็เกือบ4ก็มีนะเกือบ4ก็มีอยู่ฝั่งนู้นฝั่งที่ ผมถ่ายเลยมาแล้วฝั่งที่ต้นยอดหักอะเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปดูนี่ดู วันนั้นผมถ่ายแถวๆนี้แหละผมจำไม่ได้เพราะทุเรียนมันเยอะ ดูครับแตกยอดยาวมาก นะครับ คือเราต้อง รู้จักดินเราให้ดีนะผม ว่าดินเรา เป็นยังไงนะผมเราศึกษาดินนะครับแล้วก็แป๊บเดียวนะครับทุเรียนก็จะ เข้าใจดินนะครับ แป๊บเดียวทุเรียนก็จะ ซัดอย่างนี้เลยดูดิ นะครับ เราต้องดูดินให้ดีเป็นกรดเป็นด่างเยอะไหม ตรวจค่า pH ในดินแล้วก็ปรับค่าในดินให้ พอดีพอดีนะผม การใส่ปุ๋ยมันนะผมใส่แบบ อย่าใส่ตามความต้องการของเรานะผมให้ใส่ความต้องการของพืชนะผม ใส่พอดีนะครับผมพอเหมาะพอดีนะครับใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดี นะครับใส่เยอะเกินไปมันก็กินไม่หมดหรอกครับมันจะไปตกค้างในดินแล้วก็เป็น กรดเป็นด่างเปล่าๆนะครับผม เราต้อง ศึกษาให้ดีนะผมนี่ครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับผมก็ ศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะผมแต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะผม ทุเรียน1ปี4เดือนใหญ่ไวมากดู นะครับวันนั้นผมมาถ่าย ใครอยากเห็นความแตกต่างนะผมย้อนกลับไปดูคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะผมอาทิตย์ที่แล้วไอ้2อาทิตย์ที่แล้วนะผม ว่าเป็นยังไงนะครับดูผิดหูผิดตาแล้วผมแป๊บเดียวนะ นี่ดู ยอดนี่บางยอด งอแล้วนะผม เป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมดนะครับหมอนทองทั้งแปลงเลย นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะผมนี่บางต้นดูครับ นี่ ใหญ่ไวเหลือเกิน ลำต้นเนี่ยเท่าแขนผมเลยนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆไปวัดใกล้ๆดีกว่า เพื่อให้เห็นความชัดเจนนะ นี่ครับดู เนี่ยมันดูอย่างนี้มันไม่เหมือนเลยวะ เนี่ย เอ้าดูแขนผมข้อแขนนะ มันใหญ่กว่าข้อแขนผมแล้ว นะครับ1ปี4เดือนนี่คือ การดูแลจัดการที่สมบูรณ์นะผม รู้จักดินรู้จัก การให้ปุ๋ยการฉีดฮอร์โมนรู้เวลานะผม ถ้าเราจัดการดีก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนี่ จัดการดินเหมือนกันครับผมถ้าดินเราก็ ดินของแกเนี่ย จะปรับอยู่ตลอดนะผม ประมาณเดือน2เดือนแกก็จะมี ใส่ พวก อะไรเขาเรียก อินทรีย์เคมีพวก อินทรีย์วัตถุพวกนี้ครับผม เพื่อปรับดินให้ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะผมนี่ดู สวยมากนะผม แตกยอดอย่างไว แตกยอด คือเหลือเชื่อครับผมนี่ครับ นี่ดู นะเพื่อนๆแตกยอดไวมากแตกยอดสวยด้วย แล้วก็ตอก แตกได้แบบ ดูเลยครับ นี่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การบริหารจัดการของเรานะผม ถ้าเรา รู้จักดูแลให้ดีนะผม ดูแล ให้ดีให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะผม ให้ปุ๋ยไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะผมดูครับ นี่ ต้นนี้ ดูในกล้องมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ ใจก็สูงอยู่ ดูโคนสิครับ นี่ครับนี่คือต้นทุเรียนที่สมบูรณ์นะครับผม ต้นจะสีออกสี น้ำตาลนะครับ สวยดีดู ครับเป็นทุเรียนหมอนทองทั้งแปลงเลยนะผม ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะผม นี่ดู แตกยอดไปสวยมาก บางต้นนี่งอแล้วตอนนี้เจ้าของกำลังไปเอาบันได มาดามนะผมไปเอาบันไดมาดาม เพื่อไม่ให้ มันหักนะผมช่วงนี้มัน ดูครับ ช่วงนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับผมเดือนกุมภานี้ปกติจะร้อนนะ แต่วันนี้ไม่รู้มาช่วงนี้ไม่รู้ปีนี้ก็สลับปรับเปลี่ยนนะภาคใต้นะผม ฝน8แดด4นะ ปกติจะแรงนะปีที่แล้วก็แรงแต่ปีนี้มีฝนนะดูครับ บางต้นแตกแบบน่าเหลือเชื่อครับ งอเลย นะครับ ต้นสมบูรณ์มาก เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆต้นสมบูรณ์มากเลยผม นี่ครับแกก็แต่งกิ่งแต่งอะไรออกครับผม ต้นไหนที่มันอันไหนที่มันเล็กเกินไป เอาไว้แต่กิ่งใหญ่ๆนะผมนี่ดูไว้แต่กิ่งใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆ นี่กิ่งเล็กๆเดี๋ยวนี่แกยังไม่ได้แต่งนะผม เดี๋ยวแกจะตัดออกไว้ให้แต่กิ่งใหญ่ๆนะผมกิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็จะแต่งออกเลยผม เพื่อให้ ปุ๋ยที่ ได้ขึ้นมาไปเลี้ยงกิ่งที่สมบูรณ์นะผม ในอนาคตนะ นี่ครับผม นี่เป็นการดูแลจัดการที่สมบูรณ์มากแล้วที่ดูที่ผมดูมานะผม คือใหญ่ไวโตไวนะผม นี่ดู แป๊บเดียวนะผม1ปี4เดือนโอ้ผมว่า เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเลย2ปีผมว่านะเท่า3ปีแล้วมั้งนี่ดู สวยๆมากนะผม นี่ครับ นี่นะผม ต้นนี้ดู เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะผมนี่ สวยมาก ผมจะไม่ค่อยมีคำบรรยายอะไรนะเพื่อนๆนะ ผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะผม ให้เพื่อนๆดูว่าสวยแค่ไหนนะ นี่ครับแตกยอดแตกอะไรอย่างดีเลย นู่นต้นนั้นนี่ยอดงอเลย <laughs> เห็นไหม นี่ครับ งอเลย ครับฝากเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ ฝากชมฝากแชร์นะผมฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งมาติดตามด้วยนะผมฝากทุกท่านติดตามด้วยนะขอขอบคุณมากนะผม ที่เข้ามาติดตาม เด็กๆอย่างผมนะผมที่เพิ่งหัดทำ YouTube นะผม ขอบคุณจริงๆนะผมเดี๋ยวผมจะถ่ายแปลงนั้นแปลงนี้ให้เลยดูเรื่อยๆเดี๋ยวแปลงนี้ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเพราะอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านผมนะครับ นี่ดู นี่ดูต้นนี้ สวยมากนะผม เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วผมยังถ่ายยังเป็นตาเล็กๆอยู่เลยนะผมแต่วันนี้ดู โอ้โหทั้งสวนนะ นี่ครับ แตกยอดสวยทั้งสวน นะครับ ทุเรียนหมอนทองทั้งหมดเลย นี่ดูครับ กลับมาร่องเดิมอีก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฝั่งนู้น ตอนนี้เจ้าของกำลังนี่ดูแตกยอดโอ้เพื่อนๆ สุดยอดนะครับผม สวยมาก นี่เดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆ นะครับถ้าเราบริหารจัดการ ดีนะผม มันก็นี่แหละผลที่ตามมาคือสวยนะ งอเลยดู นี่ แกก็จะปลูกกล้วยไว้แซมนะครับผม เพื่อให้เป็นร่มเงาในช่วงทุเรียนอย่างเล็กแล้วก็ ขายกล้วยเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในสวนนะครับผม ซื้อยาเติมน้ำมัน ซื้อน้ำมันตัดหญ้านะครับผมนี่ อันนี้คือต้นบางต้นก็อาจจะ โตช้าบางต้นก็อาจจะโตไวนะครับผมเป็นทุกแปลงนะครับผม นี่ครับ แต่แปลงนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะ นี่ดูนะเพื่อนๆแตกยอดโอ้โห เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผม นี่นะครับ นี่ก็อากาศ ครึ้มๆนะผม17 กุมภาพันธ์นะผม ตกเมื่อวานตกอย่างหนักเลยครับเพื่อนๆเมื่อวานผมลืมถ่ายวิดีโอให้ดูนะผม แล้วก็เมื่อวานจะไปถ่ายเรื่อง แอร์แวร์ให้เพื่อนๆดูก็ไม่ได้ถ่ายนะผมเนื่องด้วยฝนตกน้ำท่วมคลองนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้เป็นคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับผมเรื่องการทดสอบแอร์แวร์นะผมฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ ต้นนี้นะ สวยมากๆแตกยอดดีนะ ใส่ปุ๋ย ในอัตราที่พอดีนะผม อย่าใส่เยอะเกินไปใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะจะตกค้างนะผม นี่ดู สวยมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูต้นเล็ก ต้นเล็กเท่าไหร่นะครับที่แกซื้อมาตอนนั้น พาเดินมาดูเลย นี่ อันนี้มันก็เริ่มโตแล้วนะ ไม่ใช่ต้นนี้นะ นี่ครับ รุ่นนี้ครับรุ่นนี้เลยตอนนั้นแกซื้อมา ต้นละ80 บาท ตอนนั้นนะครับในปีที่แล้วนะผม เมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ยรุ่นนี้หมดเลย แต่เป็นกิ่งกระโดงหมดนะ ดูสิทุกวันนี้ กำลัง ก็ใหญ่แล้ว ก็มีบ้างนะครับต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างอันนี้คือซ่อมนะผม ต้นซ่อมก็แตกยอดดีแล้วนี่ ดูครับ ต้นนี้ แป๊บเดียวยอดงอแล้ว น้ำมึงตัดไม้ไผ่แล้ววะ อ๋อ ได้บันไดแล้วนี่ครับ ตอนนี้กำลัง เอาบันไดมาดามยอดนะผม ยอดงอ นี่ แตกยอดอย่างดีเลย15 นาทีแล้ว นี่ดูต้นนี้ครับแตกยอด สวยมาก ดินก็ดีนะผม ดินเพราะใช้รถไถพลิกก่อนปลูกนะผม พลิกขึ้นมาตากไว้ประมาณ1อาทิตย์นะผม แล้วก็ค่อยลงปลูกนะผมค่อยลงปลูกแล้วก็ เพื่อให้ดินให้โรคเชื้อโรคที่อยู่ข้างล่างดิน ได้ตายได้โดนแดดแล้วก็ตายไปนะผม แปลงนี้แกจะไม่ฉีดยานะผมเพื่อแกตัดหญ้านะผม เพราะว่าจะไม่ให้มีสารตกค้างในดินเลยนะผมช่วงนี้ ยาฉีดก็ไม่ค่อยดีนะผมนี่ครับ สวยมากๆนะผม ดูต้นต่อไป เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่แกดามนะผม ประมาณ3 เมตรครึ่งนะ3 เมตร 4 เมตรแล้วนะ แตกยอดทุกต้นนะผมแตกยอดดีทุกต้นเลย ไม่ว่าจะไปดูต้นไหนก็แตกทุกต้นสวยทุกต้น นี่ดูต้นนี้ นะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผมแปลงนี้ เดี๋ยวผมเพื่อนๆจะเห็นความต่างได้เลยนะครับประมาณปี2ปีเนี่ยจะ โตไวกว่า ไวอะครับเนี่ย ประมาณ3 เมตรครึ่งได้เนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆเท่าต้นกล้วยอะคิดดู โตไวๆมากๆโอเคนะครับเดี๋ยวผมคลิปนี้สั้นๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปลงแล้วก็จะมีคลิปอื่นให้เพื่อนๆดูนะผม อัปเดตแปลงไหนแปลงไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยผม ว่าผมจะไปถ่ายแปลงไหนถ่ายอัปเดตแปลงไหนถ่ายอะไรให้ดูนะผมแต่เรื่องแอร์แวร์ไม่ลืมแน่นอนครับ โอเคครับผม ฝากชมฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับ ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนี่นะผม ตอนนี้ก็180กว่าแล้ว ขอบคุณมากครับผมขอบคุณจริงๆนะผม เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาให้ดูเรื่อยๆนะผม โอเคครับขอบคุณครับ